น้ำตกนี่
มาพี่น้องสบายดีเด้อยามเช้าๆพี่น้องสวยๆ
อุ้ยหนาหนูคือคือพีเลย
กินมันนั่นน่ะเด้
เชง
แสง กินข้าวแล้วซุมเฮาก็สิพากันไปโลกตาพี่น้องเอ้ย สิดำหน้าน้องดาวเลยปีหน้าเนี่ยสิหว่านให้จึงบ่ยากลบ
สบาย
หมู่ผ้าว่านก็บ่ว่านนั่นนั่นแหละ
หวานแล้วลูก โอ้ยคือแน่มันในกล่องคือเรื่องคนรวยแหละ
นั่ง
เอา
โอ้
แนมบ่ได้กล้อง
มึงก็ว่ากูเป็นคนรวยนะด้วยไม่ยอมคือคนรวยแล้ว
น้องโง่กว่าแนมในกล้องคือเพื่อนคนรวยดิที่แท้ลังน้อยๆหนึ่งพี่น้องไปเฮือน
อ้าวแล้วก็ อ้าวหน่อยก็รู้ลามาหาเนาะ มันเป็นสิ
เฮือนลังน้อยๆหนึ่งแนมเบิ่งเพิ่นอยู่ที่ว่าคนรวยนางหมกว่ากล้องขี้ตัวหมกเอ้ย
โอ้มันก็งามจริงๆนะมันก็ไม่ได้ติดตัวนะ
นี่ในกรอบนะคือหลัง
ก็ในกล้องมันคือจังหวะใหญ่อยู่แท้เฮือนสองห้อง
คือเลยเนาะ เออ
อืม
น้อยๆน้องเอ้ย เป็นเฮือนลังใหญ่ดอก
ตัวกรอบตัวขา
กล่องกี่ตัว
มาแล้ว
กล่องเฮาได้มันเหลือเห็นเบิร์ดจุดด่างดำ
มาแล้วป้า มาแล้วมาแล้วป้าลุงเห็นค่ะบอกอ้าสาวสุกี้ขึ้นรวยแต่ว่าล่ะบ้านเจ้าน่ะหลังปักใหญ่เนาะว่ะโอ้ยมาเบิ่งแน่ว่าหลังปักใหญ่
อื ม
ทางหนากา
กินบ่ลูกแม่ป้อนปลา
เปื่อยเพื่ออะไร มันคือแต่ในในเฮือนหมองนอนเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอาเนาะหมองนอนเฮา
คุณลังคนก็กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้าไปใช้กับ เอาหมูกินนั่นไปเขาเซเว่นน่ะหมูกินมาม่าแซวๆ
เนาะ ข่าวมาบริให้อันจิ๊บมาโจ๊กมาเพลงข่าวเจ้าเลย
นั่นเด้เขาเกิดกันหนึ่งอยู่สองที
ดูนะใช่ไหม มันจะของไม่ตื่นขึ้น
แล้วเอาเขาเฮา เอาออกมากินเหนือปลากับ
เอาออกมา
อันนี้กับพวกปลา
ตอน
อืม
อันนี้น้ำโน่กิน กินแล้วมันก็ไป
กินยังเอาตอนเพลงเขาปลาตะหมู แกงแกงอยู่บ่าวายนะ
แรงไว้แล้วมันจะ
แกงใส่ไก่แกงใส่บะโลดโตนะไก่
เอามาแกงอยู่พี่ถือมาอีกบ่
เอามาในตู้
แกงเพื่อนเลย
ปอกแล้วเรียบร้อยไก่กับคั่วแล้วเรียบร้อยแกงใส่ไก่แกงไก่
อืม
ไก่ตัว
เออปลาไก่ว่าย
ไก่ตัวน้อยหนึ่ง
ไปหาอย่างว่า
ใส่บะหมี่ไปลงไปเก็บ
มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวแรงเขาจะลงโลกกาโลกกาแล้วเขาจะได้คนละจักหมัด
กินมะพร้าวแล้วลูก
บ่ให้ไว้น้ำกันเด้อ จกไผจกมัน
ตัวใครตัวมัน
ไผได้ไลค์กะจ่ายเจ๊
ถ่ายโลด
เจ๊เป็นคนจ่าย ระหกนะ
ยกพระเจ้าก่อนเด้อ
ใช่อยู่บ้านเรานะ
อีโมกใกล้บ้านนะคะมันได้
ด้านทางใดคะ
พ่อของเราคืออะไร
เอาระเบิดคนโลกกาซอยได้เนาะ
อืมเป็นตุ่ม เอาหนวดมาทาให้มันยังทาเลย
กินยังก็ไม่ได้โอ้ย เก็บปากเก็บ สีเป็นเดือนแหละ น้ำใช้หรอ
แมงดาบอก
มันดาบอก
หอม
มันหนักกว่ามีอันหอมใส่
ลูกคือแมงดาหนึ่งวันเจ็ดสิบพัน
อยู่ใส่ข่อยบ่เห็นก็คือบ่บอกข่อย
อื มเขาบอกแมงดาแมงดาอืม
ตลาดดงนะ อืมโดนสิพันก็ซื้อ
อืมตัวหนึ่งก็หอม
อืม
สื่อของตัวทับตัว
ความโทษคือโตกินด้วย
แค่นั้นมั้ง
อืมงามมาก
อันอยู่อันแบ่งหายวางไปเลย แซ่บแซ่บ
อย่าเลิกนะลูก
ไปไปไปหน้าหนู
กินข้าวเจ้าแล้วก็จ่อยนะ
นี่
เพิ่งไปพุ่นเฮากับบริกินข้าวอะไร
ทองเพิ่น
มัน
มันจะไป
กับแบน
เป็นเรื่องแสงเลย
ก็ไป ห้องจนแปร
ทองเพิ่น ทองเพิ่นกับแบนลง
เรื่องแสง
เอ้าจะกินยังไปหอดจ้ะ กินข้าวปุ้นเปิดจับ กับยำบ่ได้ใส่เขา มันเนี่ยค้ามาในรถกับบริกินจ้ะเขาปั่นไปปั่นมันในรถ
วีวีดูโตโตโต
เรียกว่าสิแดดคือว่าเนี่ยเนาะ
โตสีโตสีงาม
ไปแน่น้ำ
ว่า
โตสีดำ
หน้ากับฝนตกลงมาใส่เรื่อยๆเท่าละน้อย
อืมอยู่แต่บริสุทธิ์นะ
โตโตสีมันเรื่องแสงไหน เจ๊ เออนี่โตเรื่อง
เนาะ
เพิ่นนอน
แสงไหน
ว่า
รับคืนนี่นะ
เรื่อง
ฝนบ่ตกมาชู
จ้า
นี่
คืนนี่ พี่แม่
นี่ตัวนี้เรื่องแสง
เพื่อนนะ
ตกจากจากไปได้คือหอดแต่ยาย
นี่อันนี้กันเรื่องแสงเลย
บ่ฮู้เมื่อ
มันเรื่องแสง
ให้รับกับบ่ฮู้เมื่อคืนนี่นะเฮาฮอดจนสิตายแม่จะบอกเพิ่นว่า
มันเรื่องแสงมันบัวเรื่องแสงเลยแต่มันงามไอ้มัน
ใครใครเพิ่มหมดรับใครเพิ่ม
เพิ่นนอนบ่หลับเด้คืนก่อนไอ้พ่อเบิ่งมวยแล้วเราลักไหลตายยามนอนแล้วเลยนอนบ่หลับ
ตัวนี้เรื่องแสง นี่ได้เรื่องแสงกันเลย
ปัดไพ่โทรทัศน์นะคือไพ่แชร์ซีเนี่ย มันชงเข้ามา เพิ่นอยากเบิ่งมวย
เรื่องแสงในหนึ่งอ่ะ
อืม
เฮ้ยบนไม่มามี
อีพ่อแกเบิ่ง
อืม
จะเอาไปซังสิฝุ่นสิยื่นออก
นี่ตัวเหรียญมันนี่นะ
เบิ่งได้ลายมือเติบเป็นคือเก่าอีกแหละโทรทัศน์นะ
ตัวนี้ ตัวนี้เรื่องแสงเออเรื่องแสงเรื่องแสงเป็นสีน้ำตาล
ให้พี่ดอนจื้อให้ดิ
นะว่า
จื้อทอดทานให้น้องดาวในพี่ดอน
นะว่า
พี่ดอนแม่กัน
เรื่องแสงเป็นสีน้ำตาลเลย
เสียงอยู่ในคลิปเราได้ยินเบิด เป็นยังไงทอนเบิ่งมวยคอมวยคือกันแล้ว
เรื่องแสงเป็นสีน้ำตาลเออเก็บเนี่ยปะ
ไปถามว่าลูกเคยหมักมันคือกันบ่
เรื่องบอกไป
ขอเงินน้ำมัน บักบอลเดือนห้าร้อย ซื้อนมมะนาว
บอใส่
ซื้อนมกันเลยแค่เดียวบ่พอจะยอมแค่เดียว
ลูก
น้องละหาหาสิบราคาคอเอา
อะไร จะแม่อันนี้
เบิดเงิน
บัวบัวไม่เห็นงานเลย
จักมาถึงงานอ่ะอยู่มองมันอะไรกิ่งแล้ว
เพื่อมาแล้ว
แก้อะไร
ตอนนั้นอยู่กับแม่กับผัว
เอ๊ะดูดี
อืม
อยู่น้ำ
กับแม่หยังแม่ผัว
อยู่น้ำดองเพิ่น อยู่น้ำก็เจ๊ป๊อกนั่นแหละเจ๊ป๊อกก็อยู่น้ำกันตัวเนี่ย
ดอก
อยู่กันกันกับอัน
อยู่น้ำดองเพิ่น ที่จังหวัดนี้รายการเราเรื่องอะไรครอบครัว เพิ่นนั้นว่าลูกเพิ่นว่าสิฝากเงินมาให้ซื้อมาก็เรียนเท่าเดือน ว่านางใบเตยแม่เอาตกมาแล้วนะ
ไม่จะต้นอะไรเนี่ย
แม่ต้องตกได้เหรอ
ไม่เห็นเปื่อยแล้ว
เดี๋ยวสิโอนเงินมาให้ลูกเพิ่นซื้อมาเรียน
มะนาวสิดินอยู่ใช่มะนาว น้ำยิงบับ
อืม
อืม
ไป
มันเป็นญี่ปุ่นแล้ว
จ่อได้ลูกเนี่ย
โอนปลาแค่ญี่ปุ่นแล้วเราเป็นคนเรื่องเลย
บอกแล้วเราเราเล็กมาเป็นไร
เราดื่มบ่ไง
ย้อนมันกับเขาอยู่ในห้องนะมัน
น้ำเย็นบ่มีมืออื่นบ่ได้ให้
เริ่มยิงอ่อนกับโลกฟ้า
เนาะเปลี่ยนกันแม่ลงมาเลยนี่ออนจ้าลงโลกาเด้อ
ยิงอ่อนเสด็จ
เล็ดออกไปของแอร์จะบอวิบากบัก
ตุ้มกี่ดื้อเอ้า
จงเป็นยิงอย่าได้เป็นยิงมาสู่อายุ
บุญยังมีอยู่
ยังมุนยังมีเนาะ
บอกคนหมู่ได้เพียง
คือบอกว่ามันบุญ ไอ้ดอกบอกวันมาร้านกันพอ
บอกคนบอกคนลูกคนหลานนี่แหละบ่ได้คนคนอื่นหรอก ไม่ว่าอีโมกเอ๊ะ
นอนทำมาอยู่ที่บ้านเขาเนาะแบบหัวบวน
เราคือประมาณช่วงดำนานี่เนาะ เนาะ ให้เราเลี้ยงบ่
ไปกลัวใจนอกไปกลัวไปอยู่แล้ว
เอาบัวใส่หมก
จอมดอย ห้องกระยาเป็นเกียว
อ่อย
เป็นใจให้เขา
แห่งกันนาย
เอาบ่
เนี่ยนะหมก
ว่า
แห่งกันนายแต่หน้าเฮานั่นอีแม่ได้ว่าสิให้เฮาไปเลาะสบายสบายเพิ่นว่า
มึงจะไป สิไปโหดเขาให้ ลูกมึงว่านะมึงน่ะสิไปโหดเขาให้อยู่กู
ห้องกระยา
ได้
เอาบัวเรา
เกียว
บ่
เทิง เอาอยู่ได้อยู่ได้อันปันโพนมันแบบเอาคือพระเจ้าคือบอกเนี่ยนะ
เพราะ
พวกเราเทิงแต่พวกอันพระเจ้ามาในมันโพนน่ะเด้
อืม
พระเจ้าคือบอกเนี่ยนะผู้ที่ใช้นั่น
เป็นเปิด เป็นแบบ
เจ้าก็บอกชนเผ่าให้มันลูก
เออไปยังลูกเอา
เอาเผ่าได้ก็ว่าแบบนั้นว่าแบบไผแบบนั้นแหละ
อืมก็นะแต่เจ้าเป็นอันนี้อีกพวก
เอาว่า บอกแต่เขาบ่ฮู้เรื่องเลยนะ
แต่มึงยังเว่าบ่ได้คือไทยบัตรท่านอาจารย์
อืม
อีแม่
แม่คุณพ่อ
อืม
นี่พ่อผมก็ได้มา
แล้วมึงไปสิมาเลี้ยงนะ
เขาสอนเป็นหนึ่งเนาะ
สิพาไปเลี้ยง
เอามาเถอะ
จัก
เอาเอา
สงสัยยังคาอยู่น้ำเจหายเจนะ เสียนุก
หัวเรากำลังมา
อืม หากล้าจะปุ๊บหอดปุ๊บกดว่านางหมก
เออ เราแห่งถูก
มาแม่ถูกเราพื้นเรื่องเขาไม่ไปป่าเงินกูในกลุ่ม
มาขอหลายเถื่อนะเออ
พอแล้วแต่มึง
อายุเขา
เดือนหนึ่งทองมันจะได้เถื่อเขาก็มีใจบ่อย
อืม
อายุเขาบอกกลุ่มแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้พอแต่มึง
เรายังงง
เจ้าเห็นกลุ่ม
สติก่อนก็แชทไปส่วนตัวด่าพอ
เห็นกลุ่มแต่งขึ้นมาบ่เบิ่ง
เราเงินเขาออกจะกลุ่มเลย
อย่าจะปื้อว่าเออ
ไปโอนมาสอง
อย่าจะปื้อว่า
โอนมาสองล้านสองล้านไปข้างเงินรถ ไปวันรถตลาดมา
เดือนละล้านหาบ่บ่
แสนนะ
เพิ่งบ่ได้ชีวิตเลย
มันก็แบบตีไป
มานั่งลูก
โง่มาลูกโง่มา
ลูกมา
แม่บริเลาะ แม่บริมาหน้าบอก
นะเปิดบ่มีแหงดึงประตู
เดี๋ยวไปน้ำเขา
นะ อืม ไปนั่งเขามา
ไหนได้ไพ่ละเอียดล่ะ
นับเดือนหมดแล้ว
เอามายำลูก
หอดสิบสองหอดเดือนสิบสองเนี่ยก็ครบสองปี
กระดาษเช็ดชู่เขาอยู่ได้บ่
เอามาจากที่
สองปีไปบอก
กระดาษเช็ดชู่
สองปีไปเนาะสามสิบเดือนเนาะ
ว้าเจริญอาหารอะไรเขาเต็มถ้วยเบิดปานนั้นอยากจ่อย
ตรงที่พานเลยนะจ๊ะพอกินนะ
เห็นแหละมึงเด้อพี่น้องปลาลุง
แล้วบอกยังไง
อยู่โจกหูโจกตาไป
มานี่แล้วสิจ่อยเพื่อมาโฆษณาแล้วนะ
เออ
มาเดือนแล้วลดหน่อยใช่ไหม
อันนี้นะ ยาลดพุงพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินจ่อยก่อนแล้วเอามาป้าไว้สามสี่มื้อแล้ว
นี่อ่ามาป้าไว้สามสี่คืน
ยาสมดีแท้
ทำไมเอากินนะ
น้ำหนักลงเท่าไหร่สองโล
น้ำหนักลงสองเอามาป้าไว้นะนับน้ำหนักถ้าอะไรกินน้ำหนักลงสองโล
ขนาด ท่านได้กินนิดหนึ่ง สูงอาศัยแต่โซ่กันหนึ่งเลยครับ
สรุปคือ
ฮะ
ฮะ
อะไรดี
เอาซื้อ
สามศพ
ซื้อสินค้าเป็นอะไร ซื้อนี่มันอะไร
ซื้อยาน้ำมาแดงพี่น้องเอ้ย
เออซาลดน้ำหนัก
ชาลดน้ำหนักว่าสั่นชาลดน้ำหนักน้องฟ้าว่าเอามาให้เฮากินเอามาให้เฮากินว่าสั่น
ทุกคนใส่ซื้อแบบเป็นแบรนด์นะบอก
อืม
เนาะเขานึกว่าคนจะใส่ซื้อนะ
สื่อเนาะ อืม
ชาลดน้ำหนักของอาแดงพี่น้องเอ้ย
ใส่ซื้อซากาหมีแดง
ของพี่น้องตัวเองก็เลยเอามากินลองเบิ่ง
เออ
ลดพุง
เขาก็โลโก้มีอันสี
เออ
ลดพุงลดใส่ว่าซั่นแต่หากว่าได้กิน
แดง
ต้องกลายเป็นสื่อตัวเองนะ
สาวสมได้เจ็บแขวก็เลยบ่ได้กินแล้วก็กินข้าวเจ้ามันก็ลดไปสองโลกินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
ได้มันต้องใส่เป็นชื่อตัวเอง นะครับนะ มันก็มันจะ
แสดงว่าอ้วนน้ำกินข้าวเหนียว
มันจะเป็นแบรนด์
ไอ้สีทอสาวหน่อยเจ็บจัน กำลังมาแรง
เฮาเฮากินข้าวเจ้าเนี่ยนะลดไปสองโลนะพี่น้อง
ซากาหมีแดง ทาลดไขมัน
ไปจี ไปจีทอสาวหน่อยเจ็บจันเดี๋ยวนี้
แล้วสิมากินยากินซ่าอาแดงลงไปอีกให้มันเหลือสี่สิบห้าคือเก่าไป
เลยจะให้ชุดนี้เป็นเงินทางแบรนด์
คันคัน
แต่เอามาปาไว้ซื้อยังคงอยู่เลย
<laughs> ฮักเขาบอกว่านั่นโลก โฆษณา
อ่ะ
ตาดีจริงๆพี่น้องเว้ย
เสิร์ฟสด ลูกกิน
ตาดีจริงๆเอามาปลาไว้ทำนี่คือลดสองกิโลอ่ะจ้ะ
ไม่อยากนอน
น้ำหนักป่ากินได้แล้ว
อยากนอน
เออทางว่า
ไปเตะกาช่วงเลย
ไม่แม่รวดน้ำเวลาทำเรื่องนอก
จักโมงเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวจักมาอืมพักกันลงอยู่
สีชิปสีเพนแหละ
พูดสิปั๊บปั๊บปั๊บพ่อเลย
สีเล็บโมง
มึงเรียนอยู่เนี่ย
เป็นเล็บเล็บเล็บ
โอเคพี่น้อง
นั่งทำลายขายตรงข้าง
ไป เดี๋ยวจะลงโลกกันน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งกากันเด้อ
เห็นว่า
อืมอืม
ขายตรงข้างออกกับตัวมันเป่ง